วันนี้นะคะทางร้านรถไถพรวนดินเก่าญี่ปุ่นนะคะก็จะมาทำคลิปนะคะบอกการใช้งานเบื้องต้นให้กับลูกค้านะคะตรงสีดำๆนะคะตรงนี้ก็จะเป็นตัวแยกโซ่ค่ะ น้ำมันเลี้ยงโซ่นะคะ นี่ค่ะ ส่วนระบบเกียร์นะคะก็จะเป็น3เกียร์เดินหน้าค่ะ ตรงนี้นะคะถ้าเราดันไปข้างหน้ารถก็จะเป็นเดินหน้าค่ะ แล้วแต่เราใส่เกียร์นะคะแต่ว่าถ้าเราสับไปข้างหลังแบบนี้ก็จะเป็นเกียร์ถอยหลังทันทีค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นตัว เคียว เกี่ยวนะคะเคียวตัดนะคะ นี่ก็เชือกของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะสามารถใช้แบบนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นตัวรีดเชือกค่ะจะสามารถ รีดเชือกได้4ระดับเลยนะคะ น้ำมันเครื่องนะคะก็จะเป็นเบอร์40นะคะ เราติ๊กด้วยปากกาให้แล้วค่ะ จะเป็นตัวเติมค่ะแล้วก็ตัวดูนะคะส่วนตัวถ่ายอยู่ตรงนี้ค่ะ ส่วนน้ำมันเกียร์นะคะจะเป็นเบอร์90ค่ะตรงนี้นะคะจะเป็นตัวเติมค่ะ แล้วก็ตัวดูค่ะ ตัวถ่ายอยู่ข้างล่างนะคะนี่เราติ๊กด้วยปากกาสีเขียวไว้ให้แล้วนะคะส่วนน้ำมันในถังจะเป็นเบนซินแก๊สโซฮอล์95นะคะจะไม่แนะนำเป็น91นะคะ เดี๋ยวเรามาดูการติดเครื่องกันเลยค่ะเปิดสวิตช์ค่ะ โช้คนะคะแล้วก็กระตุกได้เลยค่ะ ถ้ารถติดแล้วให้เราดันโช้คกลับเข้าไปเหมือนเดิมแบบนี้นะคะไม่ต้องโช้คทิ้งไว้นะคะแล้วก็ไฟหน้ารถเกี่ยวข้าวตัวนี้จะมีไฟหน้านะคะเราก็ดันสวิตช์ได้เลยค่ะจะมี on off บอกนะคะ ตัวนี้จะเป็นรถเกี่ยวข้าว2แถวนะคะ นี้จะเป็นเดินหน้าเกียร์1ค่ะ แล้วก็เดินหน้าเกียร์2นะคะ ตัวนี้ก็สีเดิมๆสวยๆเลยนะคะติดจองแล้วนะคะตัวนี้ นี่ก็รอขนส่งมารับนะคะ นี่จะเป็นถอยหลังนะคะ เดี๋ยวเรามาสับตัวเกี่ยวกันเลยค่ะ นี่เขาก็จะเกี่ยวแบบนี้เลยนะคะ ข้อสำคัญนะคะในการรักษาเครื่องนะคะอย่าปล่อยให้น้ำมันเครื่องแห้งนะคะอย่าปล่อยให้ขาดเลยนะคะแล้วก็กรองนะคะมันจะมีกรองแห้งด้วยค่ะถ้าลูกค้าใช้งานทุกวันก็เอาออกมาเป่ามาล้างทุกวันเลยก็ได้นะคะ กรองแห้งนะคะก็จะอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่นะคะ ลูกค้าก็ถอดมาเป่าล้างได้เลยค่ะ ถ้าลูกค้าใช้งานทุกวันนะคะ เพราะว่าฝุ่นจะได้ไม่เข้าเครื่องนะคะ แล้วก็กลับใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิมได้เลย คลิปก็จะได้เป็นประมาณนี้เลยค่ะ สวิตช์กดดับนะคะ สวิตช์ดับก็จะอยู่ตรงนี้ค่ะ ประมาณนี้เลยค่ะ